ชื่อนั้นไม่สำคัญ ณ กรุงพาราณสี ยังมีชายผู้หนึ่งซึ่งมีชื่อแปลกกว่าชาวบ้าน และโดยเฉพาะใครได้ยินได้ฟังแล้วต้องสั่นศีรษะ ไม่ยอมคบค้าสมาคมทุกรายทุกราย เขาชื่อ การกินี ยอดชายนายการกินี มีเพื่อนผู้สูงศักดิ์เป็นถึงเศรษฐีอยู่ในเมือง และต่อมาเมื่อเขายากจนลงก็เข้าไปอาศัยอยู่กับเศรษฐี เศรษฐีผู้ใจดีก็รับเลี้ยงดูสหายผู้ตกยากด้วยดีเสมอมา แม้จะมีใครคัดค้านห้ามปรามไม่ให้รับนายการกินีไว้ในบ้าน เพราะเกรงว่าจะเกิดอัปรีขึ้น เศรษฐีก็มิได้ใส่ใจ เพราะถือว่าชื่อนั้นไม่สำคัญ อยู่มาวันหนึ่ง เศรษฐีไปทำธุระที่บ้านส่วนตัวของเขา และได้มอบหมายให้นายกรกินีเฝ้าบ้านแทน ตกกลางคืน พวกโจรพากันหมายจะมาปล้นบ้านเศรษฐี ได้พร้อมกันมาล้อมบ้านเศรษฐีไว้หมด ฝ่ายนายกรกินีรู้เข้า จึงปลุกคนในบ้านให้ตื่นขึ้น ทำทีส่งเสียงอื้ออึงเป่าสัง ตีกองดังสนั่นไปทั่วบ้านเหมือนมีมหรสพ พวกโจรเห็นดังนั้นก็เข้าใจว่าเศรษฐีอยู่ในบ้าน จึงพากันทิ้งสาตราวุธ แล้วหนีไป รุ่งเช้า พวกคนใช้ออกมาเห็นสาตราวุธของพวกโจรแล้ว ก็เก็บเข้าไปไว้ในบ้าน รอให้เศรษฐีผู้เป็นนายดู และพอนายเศรษฐีกลับมาถึง ก็ต่างพากันบอกเศรษฐีว่า แหม ท่านเศรษฐี เมื่อคืนหากไม่ได้นายกรกินีแล้ว พวกโจรคงเข้าปล้นบ้านแน่ๆ แล้วเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้เศรษฐีฟังโดยตลอด เศรษฐีได้ฟังดังนั้น ก็กล่าวว่า พวกท่านจะให้เราขับไล่ นายการกินีเสียยังไงล่ะนี่ ถ้าเราทำตามแล้ว ทรัพย์สมบัติของเราคงไม่เหลือนี่แหละ ท่านจงจำไว้เถอะ ธรรมดาชื่อจะถือเป็นสำคัญไม่ได้ จิตใจ ที่มีเมตตากรุณาต่อกันต่างหาก จึงเป็นที่สำคัญ ครั้นแล้ว ได้ให้รางวัลแก่นายกรกินีสหายเป็นอันมาก และนับตั้งแต่นั้นมา ทุกคนที่เคยเกลียดชังเขาก็กลับนิยมเลื่อมใส และหันมาคบค้าสมาคมกับเขาโดยทั่วกัน คติธรรมจากเรื่องนี้ คนที่ชื่อไม่เพราะ ไม่เป็นมงคลนั้น มิใช่หมายความว่าตัวเขาจะคบไม่ได้เสมอไป เพราะคนจะดีจะชั่ว ไม่ได้อยู่ที่ชื่อ อยู่ที่จิตใจต่างหากเรา